สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญชาแนลจะนำพาคุณพบกับ เคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแต่ละคนลักษณะนิสัยปลีกย่อยก็จะแตกต่างกันออกไปบ้างเล็กน้อย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มีอัตลักษณ์มีนิสัยที่คล้ายๆกันมี พื้นฐานของความเป็นตัวตนที่คล้ายๆกัน ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในนิสัย เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการเป็นคนที่ อารมณ์ดีอารมณ์เย็นกับบางคนเป็นคนอารมณ์ร้อนความแตกต่างนั้นเกิดขึ้นจากอะไรบางคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่กากบาทกลางฝ่ามือ มีทั้งคนที่อารมณ์ร้อนมีทั้งคนที่อารมณ์ดี ขึ้นอยู่กับธาตุที่เกิดวันเดือนปีที่เกิดคนที่เกิดในธาตุดินก็จะเป็นคนที่มีความสุขุมลุ่มลึกคนที่เกิดในธาตุไฟก็จะเป็นคนที่มีความใจร้อนทะเยอทะยาน คนที่เกิดในธาตุลมก็มักจะมีอารมณ์แปรปรวนคนที่เกิดในธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่จิตใจเย็นเย็นมากๆไม่ค่อยถือสาใคร นี่คือลักษณะของ คนที่เกิดในแต่ละธาตุธาตุดินจะมีความหนักแน่นธาตุไฟจะมีความร้อนรุ่มธาตุลมจะมีความแปรปรวนสูงธาตุน้ำจะมีความใจเย็น และ อีกลักษณะที่สามารถที่จะสังเกตได้ก็คือ สัญลักษณ์บนฝ่ามือนะคะใครที่มีสัญลักษณ์บนฝ่ามือดังต่อไปนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่เป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนที่ สุขภาพจิตดีมองโลกในแง่บวก ไม่ค่อยจะเอาความทุกข์มาใส่ตัวเอง สัญลักษณ์เหล่านั้นเรามาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถ้าเกิดว่ามีเนินสุขที่เป็นเนิน กว้างและเป็นเนินที่อิ่มเนินสุขก็คือเนินที่อยู่ตรงโคนนิ้วโป้งนะคะ ดูที่โคนนิ้วโป้งนะคะเนินสุขจะอยู่ภายในเส้นชีวิต ถ้าหากเส้นชีวิตนั้นกว้างโอบล้อมเนินสุขซึ่งเนินสุขนั้นมีลักษณะ เป็นเนินที่อิ่ม บ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ทำให้สภาพสุขภาพจิตและสุขภาพกายเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง ไม่ค่อยจะเจ็บป่วยได้อีกด้วยค่ะ ข้อสองนะคะ ก็ให้มาดูที่เส้นใจนะ ใครที่มีเส้นใจที่ ค่อนข้างที่จะสั้นและบริเวณเส้นใจ อ อยู่ในบริเวณนี้นะคือเป็นเส้นที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย คนคนนั้น ก็จะเป็นคนที่ไม่คิดมาก เส้นใจสั้นแล้วก็เส้นใจเป็นแฉกนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยคิดอะไรมาก เป็นคนที่จิตใจดีคิดแต่ในเรื่องราวใกล้ๆตัว ไม่ค่อยไปคิดมากมายกับคนอื่น ไม่ไปคิดเรื่องราวของคนอื่น ไม่กังวลในเรื่องของคนอื่น และลายมือนั้นจะต้องเป็นเส้นลายมือที่ไม่เยอะเกินไป สังเกตดูว่าถ้าใครที่มีเส้นลายมือยุ่งเหยิงชีวิตก็มักจะยุ่งเหยิง ก็มักจะมีเรื่องราวมา ให้ได้คิด ได้ สับสนวุ่นวายมากมาย ถ้าใครที่มีเส้นลายมือน้อย มีเส้นคมชัดในเส้นหลักๆ คนคนนั้นก็จะไม่ค่อยมีเรื่องราวให้ปวดหัวก็จะมีความสุขในชีวิตได้ง่าย ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลายมือที่มีเนินสวย แต่ไม่มีเส้นลายมือหยุมหยิม ไม่มีเส้นที่ตัดผ่านตัดแทรก ก็จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต ไม่ค่อยมีเรื่องราววุ่นวายมารบกวนจิตใจด้วย เป็นคนที่ มีน้อยก็กินน้อย มีน้อยก็ใช้น้อย อยู่ง่ายกินง่าย อะไรก็ได้ เป็นคนไม่คิดเยอะ ไม่เปรียบเทียบกับใคร ผ่านได้ก็ผ่าน ปรงได้ก็ปรง ลืมได้ก็ลืม อะไรแบบนี้ นะคะ ส่วน ถ้าเกิดว่า ใครที่มี เส้นใจเส้นเล็ก เส้นเล็กแล้วก็สั้น สั้นเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่สั้นมากนะคะ มีเส้นใจที่เส้นสั้นเล็กน้อย ไม่สั้นมาก ถ้าสั้นมากก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเฉยชา แต่ถ้าเกิดยาวมากก็จะเป็นคนที่ คิดเผื่อคนอื่น คิดมากห่วงใยคนอื่นห่วงโน่นห่วงนี่ คนที่มีเส้นใจสั้น สั้นเล็กน้อย และก็ไม่มีเส้นละเอียดมากมาย ก็จะเป็นคนที่สุขง่ายๆกับชีวิตได้ วันนี้จบเรื่องนี้จบ จบแล้วก็จบไป เรื่องใหม่มาก็ค่อยว่ากันใหม่ รู้จักปรงเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ผ่านได้ก็ผ่าน มีความสุขวันนี้ได้กินได้เที่ยววันนี้ก็สุขแล้ว ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำก็พอแล้ว แค่นี้ก็สุขแล้ว ถือว่าเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆกับชีวิต
และเส้นใจต้องเส้นเรียบไม่มีรอยแยกหรือขาด นั่นแสดงถึง อารมณ์ที่มั่นคงและเป็นคนที่มีความสุขในความสัมพันธ์ ถ้าหากมีรูปดาวเล็กๆปรากฏบนฝ่ามือบริเวณแห่งเนินโชคลาภหรือเนินอาทิตย์ นั่นก็จะบ่งบอกถึงความสุขความสำเร็จในด้านของการงาน อาชีพการงาน และ
ทรัพย์สินเงินทอง และถ้ามีรูปสามเหลี่ยมเกิดบริเวณเนินพฤหัสหรือใต้โคนนิ้วชี้ นั่นก็จะสื่อถึงว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและก็มีจิตใจดี เส้นอาทิตย์ ก็คือเส้นที่พาดจากกลางฝ่ามือไปยังเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง คนคนนี้ก็จะมีความสุขในชีวิตเพราะได้รับการยอมรับ แต่ก็ต้องอดูดูเส้นเส้นใจและเส้นและเนินสุขเป็นหลักนะคะ เพราะบางคนได้รับการยอมรับก็จริงแต่ก็ไม่มีความสุขก็มี แต่ถ้าเกิดว่าเนินสุขแล้วก็เส้นใจดีอยู่แล้ว มีเนินอาทิตย์สวยก็ยิ่งจะส่งเสริมให้มีความสุขมากขึ้น เพราะมีความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง เนินมือในแต่ละเนิน ก็จะบ่งบอกถึงความสุขในแต่ละด้าน เช่น เนินอาทิตย์เต็มอิ่มนุ่มก็บอกบอกถึงความสุขความสำเร็จและความพึงพอใจในชีวิต ส่วนเนินจันทร์ชัดเจนกลมมนก็จะบ่งบอกถึงจินตนาการความสงบและความพอใจในชีวิต ส่วนพื้นผิวและสีของฝ่ามือ ถ้าเป็นสีชมพูละเลื่อ ก็จะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีชีวิตชีวา มีความสุข ถ้าฝ่ามือเนียนและยืดหยุ่น มีความนุ่มยืดหยุ่นก็แสดงถึงว่าเป็นคนที่ผ่อนคลาย เป็นคนที่อารมณ์ดี การพิจารณาเส้นลายมือและสัญลักษณ์เป็นศาสตร์ที่มีมิติหลากหลาย เพราะฉะนั้นก็ให้ดูวันเดือนปีเกิดควบคู่กันด้วย และพิจารณาบุคลิกภาพ และสภาพแวดล้อมของเจ้าของมือเพื่อจะได้มีความแม่นยำที่ครบถ้วน ถ้าถ้าเส้นหัวใจของใครก็ตามที่เป็นเส้นหัวใจที่ยาว ยาวไปจนถึงใต้เนินพฤหัส แต่ในเนินพุธหรือใต้นิ้วก้อย มีเส้นยาวเล็กๆเล็กๆ เป็นหลายๆเส้น ก็จะบ่งบอกว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในการที่จะเข้าสังคม เป็นคนที่เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดี เส้นตั้งๆใต้นิ้วก้อยคือเส้นพุธซึ่งมันจะบ่งบอกถึงว่าคนคนนั้นมีมนุษยสัมพันธ์ เข้าคนได้ง่าย มองโลกในแง่บวก แล้วก็ภาพรวมของชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความสุข ไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องน้อย เขาก็จะสามารถที่จะข้ามผ่านไปได้ เข้าใจในส่วนของปัญหาในชีวิตได้ แยกแยะเป็น นี่คือลักษณะของคนที่มีความสุขนะคะ ใครที่ฟังแล้วถูกใจกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาให้ฟังด้วยนะคะว่าคุณมีลักษณะแบบใดบ้าง มาแชร์กันนะคะ แล้วใครที่ยังไม่กดติดตาม มากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ มีอะไรที่อยากรู้ถ้าแอดค้นคว้าได้แอดก็จะนำมาลงนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ